สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง <laughs> ช่องยายไม้ครับ ช่องยายไม้ครับ ช่องยายไม้ Official ครับผม โดยแอดมินปาโกสุริโยบ้านทามาแล้วเป๊ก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 ว่าซั่น <laughs> เอ้า ช่องใหม่ครับ ช่องใหม่ช่องแฟนปาโกครับ ช่องคุณยายไม้ครับ ช่องคุณยายไม้ Official ครับ คลิปเปิดค่าการมองเห็นครับ ผู้ติดตามยังบ่หลายบ่ทันพอ100คนพี่น้องครับ ฝากกดติดตามในเด้อครับ
ขั้นเขียว
ทีมงานรถบัสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ตลาดนวมินทร์ บ่แม่นตลาดนวมินทร์พี่น้อง ตลาดนวมิตรครับ นวมิตรครับ นวมิตร นวนครพี่น้อง เขตนวนครครับมื้อแลงครับจวดจาดฟาดปืนกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ครับยายใหม่ Official ครับพี่น้องช่องน้องใหม่เด้อครับ ฝากกดติดตามให้แหน่ครับผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามครับ แอดมินโดยปาโกนี่แหละครับผม นี่ครับบริเวณงาน ครับลานแสดงของสาวน้อยมื้อแลง ทีมงานก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี่แสดงอยู่ หน้าโรงกลั่นระยองครับ หน้าโรงกลั่น มาบตาพุดครับ มาบตาพุดจังหวัดระยอง บรรยากาศเหมือนกับว่า ลมว่อยๆมาแล้วพี่น้องครับปลอดฝนแน่นอนครับ แต่ว่าแดดยังมีอากาศก็จะร้อน แต่ว่าก็บ่ถึงกับร้อนมากครับ แต่ว่าก็ เริ่มมีลมเย็นๆครับ แต่ว่าคันนั่งอยู่ในร่มนี่ก็ ถือว่า สบายเลยครับเป็นอากาศบ่ร้อน ถือว่ามื้อนี้ก็ ถือว่า คันอากาศหนาว อากาศเย็นมากก็ทีมงานก็น่าจะสบายเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะสบายขึ้น อัปเดตสถานที่บริเวณงานครับ ช่องยายไม้ Official ครับ แถวนี้มีแต่อู่รถแท้นะ นี่ครับมีแต่อู่รถ ซ่อมแอร์ซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่าง แม้แต่ส่วนมากจะเป็นรถน้อยเนาะครับเป็นรถใหญ่นี่ซึ่ง รถลำโพงก็มาฮอดแล้วพี่น้อง รถลำโพง นี่ครับก็น่าจะเป็นบริเวณนี่แหละครับ พื้นก็จะ บ่มีเราว่าบ่มีฝนแต่ว่าเป็นแฉะๆเป็นน้ำขังพี่น้องครับ ตรงจุดนี้ครับน่าจะเป็นที่ ตั้งเวทีแหละครับพี่น้องครับ หันหลังลงหนองลงสา เพิ่งเดินทางมาฮอดครับทีมงานครับ ออกมาพร้อมกันครับ เกือบ9 โมงครับ จาก มาบตาพุดครับมาถึงนี่ก็เที่ยงคืนครับพี่น้องทีมงาน มาถึงพร้อมๆไล่เลี่ยกันแหละ นี่รถลำโพงก็เพิ่งมาฮอดครับ สองคันมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิเหลือรถ เวทีเป็นบางคันเนาะพี่น้องครับบางคันก็มาแล้วครับคือจอดอยู่นี่ก็รถของไปดีก็มาถึงแล้วครับ รถเครื่องปั่นไฟนี่ครับรถ นั่งร้าน ก็แรงพักผ่อนครับจัก ชั่วโมง บ่ายโมงก็น่าจะเริ่มครับ ใช้เวลาติดตั้งอยู่ประมาณ6 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เวทีสาวน้อยครับ หลายแฮงอุปกรณ์ ใช้เวลาติดตั้งประมาณ1 ชั่วโมงครับ เอาอัปเดตสถานการณ์ให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณยายไม้ครับยายไม้ Official ครับ เป็นช่องน้องใหม่ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับ ฝากกดติดตามเลย เพื่อจะ บ่พลาดคลิปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ครับเนาะ มีงานสร้างสรรค์ ครับอัปเดตครับถ่าย ชีวิตการเดินทางของหมอลำชีวิตการเดินทางของทีมงานครับศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่าน FC ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับเปิดการมองเห็นครับยายไม Official ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องโดยแอดมินปาโก้ครับ แอดมินปาโก้สุริโยบันทาครับช่องปาโก้ก็เป็นช่องปาโก้ลำเพลิน Official ครับ ในเครือข่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้ ช่อง YouTube เด็กรถคุณยายไม้ครับ เรามานำเราก็อยาก ถ่ายอยาก เฮ็ดช่องนำครับเพิ่นก็เลยเอ้าเราเปิดช่องให้เราพอได้ ให้เราหัดถ่ายครับ หัดถ่ายมื้อละคลิปสองคลิปพอแก้เหงาครับ คนเบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็ถือว่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ